ก็ดี ขอกรรมนั้นๆจงเป็นอโหสิกรรม รวบรวมทุกปากข้างนอกเลย
พร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ยกหีบมาครับ เดี๋ยวสามเณรนะครับก็ขึ้นรถคันนี้ไปด้วยนะครับสามเณร กับพระคุณเจ้าสามเณรขึ้นรถด้วย ก็ยกหีบไป เพื่อนนะครับ ไปสร้างบำเพ็ญกุศลเพื่อจะทำพิธีประชุมเพลิงครับ ร่วมของเจ้าภาพแล้วก็ขอในทุกปีที่ผ่านมา ครับตอนนี้ก็เตรียมพร้อมหมดแล้ว ให้เรา พรุ่งนี้ด้วยครับเดี๋ยวจอดรอแป๊บๆนะครับ เผื่อมีใครที่จะไปก็ขึ้นรถ หมดผลได้นะครับ มีไหมครับ
ระวังลื่นนะระวังลื่นนะ ต้อง
นักเรียนโรงเรียนวัดสนามชัย ตำบลเจ็ดแสมนอำเภอโพธารามครับ
นวลชวนชื่น เมื่อยามเช้า หวนคิดถึง
รักษาด้วย มีสาม ลงมาข้างล่างสามคือลูกหลานเหลนก็เรียกญาติในสายเลือด ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งผู้คุ้นเคย วิสาสาปรมาญาตีความคุ้นเคยก็เป็นญาติ ดังนั้นญาติ อย่างที่เรามาร่วมนี้ถึงไม่ใช่ญาติแต่ก็มาคุ้นเคยกันก็เป็นญาติได้ ก็เป็นญาติ อาตมานี่ไม่ใช่ตอนที่นี่อาตมาก็มีญาติ พยายามเคยกันก็มาทำตรงนี้ ก็รู้แล้วว่าใคร เป็นยังไงบางคนอยากลองตายว่ามีใครมาหรือเปล่ามีคนบางคนพูด แต่ว่าเวลาเราตายนี่จะมีใครมา
เมื่อยามเช้า พบ แต่ชาว สีนวล ครับก็ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับ ทางวัดสนามชัยด้วยนะครับ แม้ลงมา เห็นเจ้า เฝ้า คำนึงอยากให้ถึง วันที่ วันลำดวน
ครับขอเสียงปรบมือให้กับลูกๆทั้งสองคนนะครับเดี๋ยวมารับรางวัลกับทางเจ้าภาพด้วยนะครับ ลูกๆที่รำทั้งสองคนนะครับเดี๋ยวรับรางวัลกับทางเจ้าภาพถือผ้าไว้ก่อนนะครับให้ทางพิธีกรนะครับได้กล่าวนำครับการทอดผ้า ขอกราบอาราธนาต่อไปจะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลสี่มุม มีด้วยกัน ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้า วัดสมถะสี่รูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ คุณเจ้าวัดศรีชุมชนสี่รูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
อุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
น้องเหี่ยวสี่รูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
วางเลยครับ
ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าวัดศรีประชุมชนสองลูกวัดสมถะสองลูก พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
พร้อมระวังได้เลยครับ พร้อมระวังได้เลย ครับ ขวาขวา
ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้านะครับวัดศรีประชุมชนสองลูกวัดหนองเอี่ยมสองลูก
ขวาขวา พร้อมระวังได้เลยครับ
พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังวูปสโมสุโข
สามเณรครับ
พร้อมระวังเลยพร้อมระวังเลยวางพร้อมกันเลย
หน้าไฟครับต่อไปครับ
วางเลย วาง
ขอกราบอาราธนาพระคุณเจ้าวัดสมถะสี่ลูก
วางเน้นวางวาง
พิจารณาผ้าบังสุกุลขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
ยืนแนวหน้ากระดาน
สามเณรพนมมือด้วย
จิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข
ครับสำหรับการทอดผ้าขอกราบอาราธนาท่านพระครูวินัยธรสมพร ฉันทสุโภเจ้าวาดวัดศรีประชุมชนเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ ครับก่อนที่จะมีพิธีประชุมเพลิงครับ ทางเจ้าภาพก็จะขออ่านประวัติพอสังเกต ให้กับคุณแม่ปราณี ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิทักษ์บุญวิมล ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบล
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธัมมาอกุศลธัมมาอัพยากต ธรรมามัตเวทา กุศลารัสมิสมัยโตภาวจรังกุศลังเอตังอุปันโนโหติโสมนัสสะกตังยาตสัมปยุตังรูปารามนังวาจา ธรรมนังวา ตา รามนังวารสารามนังวาโหต ปารามนังวาตามารามนังวายังยาวาปนังยาวรัสมิสมเยปะโห โหติอเวเทโหโหติเนวะปนัสสมิสมเยอันเยวิหารติปเตจะสมุปานาอโรกิโนธรรมาอิเมตา โออัญญมัญญปัญญโยเนสยปัญญโยอุปนิสยปัญญโยปุเรชาตปัญญโยปัญญาชาตปัญญโยอาเสวนปัญญโยกามปัญญโยวิปัสสปัญญโยอาหารปัญญโยอินทรียปัญญโยญาณปัญญโยมาคปัญญโยสัมปยุตตปัญญโยเวปยุตตปัญญโยอาทิปัญญโยนาทิปัญญโยวิกัตปัญญโยอวิกัตปัญญโย
เบนเลยขายไปนู่น ขายไปนู่นครับ เดี๋ยวเอาลูกกลับบ้านครับไปตรงนี้กันนะ ถอดถ่านด้วย เอายกแล้ว เอาขายเยี่ยมไว้ขายเยี่ยมไปเลย
ให้ไฟมัน โอเคไหม นี่จะได้ร้อนเลย